น้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังเรื่องราวดีๆ วันนี้นำเสนอในหัวข้อ สามข้อนี้ห้ามทำ หากไม่อยากดวงซวย และวิธีแก้ไข สำหรับใครที่รู้สึกว่าตัวเองนั้นดวงซวย ทำอะไรก็ติดขัดไปซะหมด ก่อนอื่นต้องสำรวจตัวเองก่อนว่าได้เผลอทำสามข้อนี้ไปหรือไม่ และมาดูวิธีแก้ไขกันค่ะ และขอย้ำว่าเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ข้อหนึ่ง ในข้อนี้หากใครที่เคยพลาดพลั้ง ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ในการว่ากล่าวหรือทำไม่ดีกับบุพการี หรือผู้มีพระคุณใดๆ เมื่อไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้ สิ่งที่ควรทำก็คือการขอขมา และขอให้บุคคลเหล่านั้นอโหสิกรรมให้กับเราค่ะ สำหรับลูกๆคนใดที่เคยทำผิดกับพ่อแม่ ไม่ว่าจะเป็นทางกาย ทางวาจา หรือว่าทางใจ ทั้งที่ตั้งใจ และไม่ตั้งใจ อาจใช้โอกาสในวันแม่ในการไหว้หรือว่าขอขมา เพื่อขออโหสิกรรม และเพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิต ที่สำคัญคืออาจเป็นโอกาสที่ดี เราและแม่จะได้เปิดใจคุยกัน เพื่อลดความขุ่นข้องหมองใจที่เกิดขึ้น วิธีการขอขมาพ่อแม่ สิ่งที่ต้องเตรียม หนึ่ง ธูปเทียนแพหนึ่งชุด สอง พวงมาลัยดอกมะลิหนึ่งพวง หากไม่มีก็สามารถกล่าวคำขอขมาได้เลยเช่นกันค่ะ วิธีการขอขมา เมื่อเราได้อยู่ต่อหน้าท่านแล้ว ก่อนที่จะกล่าวคำขอขมา ให้เรากล่าวถึงสิ่งที่ทำในวันนี้ นั่นก็คือการขอขมากรรม หรือกล่าวถึงความผิดพลาด สิ่งที่เราได้กระทำให้บุพการีเป็นทุกข์ จากนั้นเอ่ยคำกล่าว เพื่อให้บุพการีอโหสิกรรม ในทุกๆเรื่อง และเอ่ยคำกล่าวขอขมาค่ะ กายกรรมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง โยโทโส ที่ข้าพเจ้าให้เอ่ยชื่อและนามสกุล ประมาทพลาดพลั้ง ทำผิดมาในชาตินี้ ตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าสำนึกแล้วในกรรมนั้น ขอให้พ่อและแม่อโหสิกรรมให้กับลูกในทุกๆเรื่อง จากนั้นให้มอบพวงมาลัยที่เตรียมไว้ พร้อมกับก้มกราบเท้า และเมื่อได้รับคำยกโทษ หรือคำอโหสิกรรมจากบุพการีในทุกเรื่องแล้วนั้น ก็เป็นอันเสร็จสิ้น สอง สาปแช่งคนอื่นให้ถึงแก่ชีวิต หากคุณเคยเผลอไปสาปแช่งใครให้ถึงแก่ชีวิต ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ให้จุดธูปสิบหกดอกกลางแจ้ง และกล่าวว่า ข้าพเจ้าให้บอกชื่อและนามสกุล เกิดวันที่ วันนี้ข้าพเจ้าขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงเป็นพยาน ข้าพเจ้าขอถอนคำพูดที่ไม่ดีทั้งหมด คำสาปแช่งทั้งหลาย ทั้งข้าพเจ้าขอถอนคำพูด และข้าพเจ้าขออโหสิกรรมกับทุกคน และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ผลกรรมการให้ร้ายการสาปแช่งผู้อื่นอาจร้ายแรงกว่าที่คุณคิด โดยการสาปแช่งให้ร้ายมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล ที่ใดมีการสาปแช่ง ที่ใดมีความอาฆาต ความพยาบาท ความมุ่งมาดให้ร้าย หรือการกล่าวโทษบุคคลอื่น แม้ว่าเขาผู้นั้นจะเป็นคนชั่ว คนเลว คนไม่ดี แต่อย่างไรก็ตาม กฎแห่งกรรมก็จะทำหน้าที่ในวันใดวันหนึ่ง หรือในชาติใดชาติหนึ่งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราอย่าร้อนใจ อย่าทำให้ตัวเรากลายเป็นพื้นที่การรับเคราะห์กรรม เพราะความรู้สึกอยากให้เป็นไป จำไว้ว่าบุคคลที่สาปแช่งบุคคลอื่น หรือให้ร้ายคนอื่นนั้น ย่อมได้รับอานิสงส์ของผลกรรมอย่างรุนแรง เมื่อเราสาปแช่ง ด่า อาฆาตพยาบาทต่อผู้ใด แล้วบุคคลผู้นั้นดวงตกอยู่ ผลกรรมตลอดจนกระแสแห่งการสาปแช่ง เล่ห์กลใดๆ ที่เกิดจากคุณไสย รวมถึงอวิชชาจะเข้าถึงบุคคลนั้นอย่างทันที และจะเป็นกรรมต่อเนื่องจากชาตินี้ไปทุกชาติทุกภพไม่จบสิ้น พุทธองค์จึงสอนว่า กรรมต้องยุติด้วยการอโหสิกรรม ถ้าคำสาปคำแช่งคำด่าส่งไปถึงผู้ใด บุคคลผู้นั้นไม่รับ แล้วเขากำลังดวงดี พลังแห่งความดีและบุญของเขาที่มีอยู่บ้าง เป็นเกราะกำแพงแก้ว คุ้มครองตัว คำสาปคำแช่ง คำด่า ความอาฆาตความพยาบาท จะย้อนกลับมาหาเราหนักยิ่งกว่า ทำให้เรานอนไม่หลับทุกข์ร้อนใจ ดังนั้นจงนึกไว้อย่างหนึ่งว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมที่สุด ใครที่ทำกรรมอันใดไว้ ผลกรรมนั้นจะตอบสนองกับบุคคลนั้นเป็นแน่แท้ และอย่าลืมพยายามที่จะให้อภัยต่อผู้ที่คิดร้ายกับเรา อโหสิกรรมต่อผู้ทำร้ายหรือทำร้ายเรา แล้วเราก็แผ่เมตตา ตัวเราก็จะมีแต่ความสุขความเจริญ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สาม ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รูปปั้น รูปเคารพของศาสนาใดก็ตาม หากคุณเคยไปลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใด ให้ไปขอขมาณสถานที่นั้นๆ แต่หากจำไม่ได้ แต่รู้ตัวว่าเคยพลั้งปากไปลบหลู่ ให้จุดธูปสิบหกดอก และอธิษฐานจิตว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ ที่ข้าพเจ้าเคยลบหลู่ดูหมิ่น ทั้งที่จำได้ และจำไม่ได้ ข้าพเจ้าขอขมา ขอให้ท่านให้อภัยข้าพเจ้า และขอให้ท่านช่วยแก้ไขอุปสรรค ให้ข้าพเจ้ามีชีวิตที่ดีขึ้น และเมื่อใดที่ได้ทำบุญ ข้าพเจ้าจะขออธิษฐานจิตถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง เมื่อจิตวิปริตดูหมิ่นพ่อแม่ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปุจฉาวิปัสสนากับพระไพศาลวิสาโล ปุจฉาหนึ่ง หนูมีเรื่องทุกข์ใจอย่างมาก อายที่จะให้ใครรู้ อยู่ดีๆ หนูก็เป็นอะไรไม่รู้ คุมตัวเองไม่อยู่ หนูเป็นคนรักพ่อรักแม่มาก และก็เชื่อเรื่องบาปบุญ แต่อยู่ดีๆ ก็มีจิตอีกจิต มารดาบิดามารดา คิดไม่ดีกับพระพุทธรูป พยายามกดมันจนเหนื่อย อีกจิตหนึ่งก็สั่งไม่ไม่ หนูเป็นได้ยังไง ทั้งๆที่หนูไม่เคยคิดและไม่ใช่คนแบบนั้น ช่วยหาทางออกให้หน่อยค่ะ ทรมานมากๆ เพราะกลัวบาป ปุจฉาสอง กราบนมัสการครับ ผมมีปัญหาที่ไม่กล้าถามใคร มันรบกวนใจผมมานานแล้ว คือหลายครั้ง ผมเผลอลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระสงฆ์ รวมไปถึงพระพุทธเจ้าด้วย มันเป็นเป็นหายหายครับ ทั้งๆที่ผมก็มีความเคารพพระรัตนตรัยเป็นอย่างมาก แต่ห้ามตัวเองก็ไม่ได้ ยิ่งห้ามยิ่งคิด ลองปล่อยก็ยิ่งคิด ลองปล่อยก็ยิ่งเลยเถิด พอเกิดแต่ละครั้งจะกลัวมากครับ ว่าจะบาปหนัก บางครั้งยิ่งกลัวก็ยิ่งคิดดูหมิ่นมากขึ้น ทั้งเขกกะโหลกตัวเอง อะไรอะไรก็แล้ว บางครั้งถึงกับร้องไห้ เหมือนคุมตัวเองไม่ได้ คำถามผมคือ ทำไมผมถึงเป็นเช่นนี้ครับ มันเป็นกรรมเก่าอะไรหรือไม่ครับ มีคำอธิบายไหมครับ และผมจะแก้อย่างไรได้บ้าง วิสัชนา อาการที่คุณทั้งสองเล่ามานั้น เมื่อเกิดขึ้นกับใคร ย่อมทำให้รู้สึกผิด รวมทั้งรู้สึกแย่กับตัวเอง ถึงกับมองตัวเองเลวร้าย เพราะคิดว่าไม่มีใครที่จะเป็นเหมือนกับตัว แต่ที่จริง อาการดังว่านั้นเกิดขึ้นกับคนจำนวนไม่น้อย มีหลายคนมาปรึกษากับอาตมาในเรื่องนี้ มีทั้งคนแก่และวัยรุ่น ชายและหญิง จนทำให้อาตมาเชื่อว่า นี่ไม่ใช่เรื่องผิดปกติ แต่กลับเป็นเรื่องธรรมดาด้วยซ้ำ เพียงแต่ไม่ค่อยมีใครเปิดเผย ว่าตัวเองมีอาการแบบนี้ จึงทำให้เกิดความเข้าใจไปว่าเป็นเรื่องประหลาดวิปริตหากเกิดกับใครก็ตาม ที่น่าสังเกตก็คือ อาการแบบนี้มักเกิดกับคนที่สุภาพเรียบร้อย สนใจใฝ่ธรรม หากเป็นอย่างที่ตั้งข้อสังเกตก็เป็นไปได้ว่า อาการดังกล่าวเกิดจากความรู้สึกต่อต้านของกิเลสภายใน ซึ่งมีกับตัวทุกคน เพราะคนเรามีทั้งความใฝ่ดีและใฝ่ต่ำ มีทั้งมโนธรรมและความเห็นแก่ตัว มีทั้งเมตตาและโทสะ ทั้งสองฝ่ายนี้จะต่อสู้กันอยู่ภายในเสมอ ดังนั้นพอใครอยากทำความดี ก็จะมีแรงต้านขัดขืนอยู่ภายใน ยิ่งพยายามทำความดี กิเลสภายในก็จะดิ้นรน ขัดขืนและท้าทาย จึงเกิดความคิดลบหลู่พระพุทธเจ้า และพ่อแม่ขึ้นมา พูดอีกอย่างหนึ่ง นี่เป็นความพยายามของมารที่ต้องการรบกวน ขัดขวาง ไม่ให้เราทำความดี ทางออกก็คือ อย่าไปสนใจมัน เวลามันเกิดขึ้น แค่รับรู้เฉยๆ โดยไม่ต้องพยายามกด ผลักไสมัน มันจะเกิดกี่ครั้งก็ช่างมัน อย่าไปรู้สึกต่อต้าน ปฏิเสธมัน อย่าไปเกลียดความคิดนี้ด้วยซ้ำ รวมทั้งอย่าเกลียดตัวเองด้วย เมื่อมีความคิดดังกล่าวเกิดขึ้น แค่ยอมรับว่ามันเกิดขึ้นในใจเราก็พอ พยายามวางใจให้เป็นกลางหรือวางเฉยต่อความคิดดังกล่าวนี้ นี่คือวิธีการหนึ่งที่พระพุทธองค์และพระสาวกรับมือกับมารที่มาก่อกวนด้วยการแปลงกายในรูปลักษณ์ต่างๆ คือบอกมารว่า มารผู้ใจบาปเรารู้จักท่าน ท่านอย่านึกว่าเราไม่รู้จักท่าน เพียงเท่านี้ มารก็ยอมแพ้และหายตัวไป เพราะมีคนรู้ทันมันแล้ว พระพุทธองค์และพระสาวกไม่ได้ทำอะไรมากกว่า บอกให้มันรู้ว่า ท่านรู้ทันมันแล้ว นี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ